มาตับฟังอยู่ แนวมาล่องกันเลย แนวล่องบ่
แต่ว่าตัวนี้มันจะติดหน่อยๆเนาะมันไม่เหมือนของอาซาด้า ของอาซาด้ามันเป๊ะเลยตัวนี้มันจะติดๆหน่อย อันนี้สเกลพี่ก็ปรับตามนี่แหละครับผมปรับตามตามไซส์ท่อของพี่เลย แล้วพี่อันนี้พี่ต้องจับฝั่งนี้ก่อนครับ ครับพี่ต้องจับฝั่งนี้ก่อน พอจับฝั่งนี้เสร็จพอมันถึงแล้วพี่ก็ฝั่งนี้ครับผมแล้วค่อยล็อกฝั่งนี้อีกทีหนึ่ง ครับ ครับอันนี้
นี่คือล็อกฟันอยู่
ใช่ครับอันนี้จะเป็นตัวเปิดฟันครับผมถ้าเราถ้าเราโยกขึ้นตรงนี้ฟันฟันมันจะเปิดครับก็คือสามารถเลื่อนเข้าไปได้เลยมันจะไม่กินเกลียวครับ นะครับเพราะมันมันจะวิ่งเข้าไปเองแต่ว่าถ้าถ้าพี่ยกขึ้นมาฝั่งนี้ปุ๊บมันจะ
ไม่เป็นเต้นเหรียญ
พี่พี่ลองเลื่อนเข้ามาดูครับปุ๊บแล้วฟันมันจะชนพอดี จะติดตรงฟันให้
เจ็บเขียวหาเขียวยังเจอให้หาเปียก
ติดตรงนี้พอดี แต่ว่าถ้าพี่ลืมลืมยกตัวเนี้ยแล้วพี่ลืมมาลงครับถ้าพี่เลื่อนมาฝั่งนี้ก็จะไม่กิน มันจะเข้าไปเรื่อยเลย
ลองลอง
เฮ้ยหาบังเฮ้ย
ครับเอาเลยพี่ ความรู้สึกประมาณนี้เลยครับเราพี่ปล่อยแล้วฟันวิ่งวิ่ง ครับฝั่งนี้ อันนี้ก็จะ
ก็พอเราเลือกเลยนะ
ใช่ใช่ถ้าถ้าพี่ได้เกลียวที่พี่ต้องการแล้วพี่ก็เลื่อนนี้ขึ้นครับอันนี้ก็จะเบียดเองครับผม
มันมันดีเติบอยู่เนาะมัน
วันนี้มันจะดีเราสามารถปรับความยาวเกลียวได้ตามความต้องการ